สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนเซลล์นะคะ วันนี้เป็นบทเรียนบทที่ 34 นะคะ เป็นเรื่องการฟื้นฟูบ้านให้กลับสู่สภาพดี การฟื้นฟูบ้านให้กลับสู่สภาพดี เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ และก็ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้า เพราะว่าจริงๆ แล้วการที่เรารู้ว่าการเชื่อในพระเจ้าไม่ได้เป็นการเปลี่ยนศาสนาแต่เป็นการเปลี่ยนชีวิต และในวิถีชีวิตของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ต้องการเพียงแค่เปลี่ยนชีวิตในแต่ละคนของเราเท่านั้นนะคะพระเจ้าต้องการเปลี่ยนแปลงบ้านของเราด้วย ครอบครัวของเราด้วย พระเจ้าต้องการนำการฟื้นฟูนำการเยียวยานำการรักษาแล้วก็นำสันติสุขของพระเจ้าไปอยู่ในแต่ละบ้านของแต่ละคนนะคะพระวจนะที่เป็นบทนำในวันนี้นะคะจะมาจากพระธรรมอิสยาห์นะคะจะมาจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 66 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 13 ที่กล่าวว่าเพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าดูเถิดเราจะนำสวัสดิภาพมาถึงเธออย่างกับแม่น้ำและทรัพย์สมบัติของบรรดาประชาชาติเหมือนลำน้ำที่กำลังล้นและเจ้าทั้งหลายจะได้ดูเธอจะอุ้มเจ้าไว้ที่บั้นเอวของเธอและเขย่าขึ้นลงที่เข่าของเธอดังผู้ที่มารดาของตนเล้าโลมเราจะเล้าโลมเจ้าเช่นนั้นและเจ้าจะรับการเล้าโลมในเยรูซาเล็ม ในภาพตรงนี้เนี่ยคือปกติเราจะเห็นภาพว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาถูกไหมคะแต่ภาพตรงนี้ให้ภาพว่าเวลาที่พระเจ้าดูแลเราเนี่ยบางครั้งก็เป็นเหมือนมารดาที่ดูแลลูกของตนมารดาเล้าโลมลูกของตนอุ้มลูกของตนไว้ที่บั้นเอวแล้วเขย่าขึ้นลงเหมือนกับเป็นการปลอบประโลมแล้วก็เป็นการเล้าโลมพระเจ้าเนี่ยจะนำการปลอบโยนของพระองค์มาสู่ชีวิตของเราเหมือนอย่างที่บิดามารดาได้ปลอบโยนลูกของตนนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าบางครั้งไม่ใช่บางครั้งหรอกบ่อยครั้งเลยความทุกข์ยากลำบากของมนุษย์หรือว่า ผลพวงของการกระทำบางอย่างในอดีตเนี่ยถ้ามันไม่ได้รับการเยียวยารักษามันจะส่งผลถึงปัจจุบันด้วยดังนั้นเวลาที่เรามาเชื่อในพระเจ้าอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องเหมือนเข้าค่ายของค่ายสัมผัสพระเจ้าถูกไหมคะมันมีขบวนการบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องเยียวยารักษาภายในอ่ะการให้อภัยสำหรับพ่อแม่ที่เคยทำผิดกับเราหรือใครๆที่เคยทำผิดกับเราแล้วก็การแตกสลายในชีวิตของเราอ่ะมันจะนำไปสู่ขบวนการบำบัดภายในที่มาจากพระเจ้าหมายถึงว่าบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้อง เปิดเผยความรู้สึกที่เราเจอกับพระองค์นะคะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกล้าที่จะระบายกับพระเจ้ารวมไปถึงกับพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเราเพื่อที่จะนำการรักษาของพระเจ้าไปถึงส่วนลึกที่สุดในชีวิตของเราหลายครั้งคนไทยมักจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันโอเคในภาวะที่จริงๆคุณไม่โอเคดังนั้นการเยียวยารักษาภายในสำหรับคนที่เชื่อในพระเจ้าจำเป็นนะคะและพระเจ้าต้องการที่จะทำสิ่งนี้กับเราเพราะว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้ลูกคนไหนของพระองค์เลยเนี่ยเผชิญกับสถานการณ์แย่ๆในครอบครัวของเขาในอีกพระธรรมหนึ่งที่บอกว่า สดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 10 นะคะแม้บิดาและมารดาของข้าพระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์แต่พระเจ้าจะทรงยกข้าพระองค์ขึ้นถ้อยคำตรงนี้พระเจ้าจะหนุนใจเหมือนกันว่าเหมือนกับ เวลาที่เราอยู่ในครอบครัวถ้าครอบครัวของเรามันไม่ได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยบางครั้งบิดามารดาอาจจะทอดทิ้งเราไปแต่พระเจ้าจะเป็นพระเจ้าที่ไม่ทิ้งพระเจ้าจะเป็นพ่อพระเจ้าจะเป็นแม่และพระเจ้าจะนำขบวนการเยียวยาของพระเจ้าเนี่ยมาสู่ชีวิตของเราพระองค์จะนำให้เราสูงกว่าความท้อแท้ที่เราต้องเผชิญแล้วก็นำเราไปใกล้พระองค์และพระเจ้าก็จะประทานความรักของพระเจ้าให้กับเราในตลอดชั่วชีวิตดังนั้นในบทเรียนตรงนี้เนี่ยก็จะหนุนใจสำหรับ ชีวิตหลายๆชีวิตที่บกพร่องหรือว่าชีวิตหลายๆชีวิตที่ขาดอาทิเช่นเหมือนกับว่าเราเป็นลูกกำพร้าหรือว่าเราไม่ได้รับความรักที่สมบูรณ์แบบในครอบครัวแต่วันที่เราได้มาเจอกับพระเจ้าพระเจ้าจะหนุนใจแล้วว่าพระเจ้าจะนำการฟื้นฟูของพระองค์มาในชีวิตของเราแล้วก็ในครอบครัวของเราดังนั้นเรามาดูด้วยกันนะคะวันนี้จะมีข้อย่อยอยู่แค่2ข้อเท่านั้นนะคะข้อย่อยอยู่แค่2ข้อในประการที่1นะคะเนื่องจากเรากำลังพูดถึงบ้านและกำลังพูดถึงครอบครัวการฟื้นฟูของพระเจ้าเริ่มต้นที่ครอบครัวได้และสำคัญที่สุดคนที่สำคัญที่สุดในครอบครัวก็คือคนที่เป็นคุณพ่อและคุณแม่ดังนั้นประการที่1นะคะ สิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรปล่อยให้เกิดขึ้นนะดังนั้นประการที่1สิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรปล่อยให้เกิดขึ้นคือแน่นอนพระเจ้าจะทำหน้าที่ในการเป็นพ่อแม่ให้กับเรานั่นก็ใช่แต่ว่าพระวจนะตอนนี้ก็หนุนใจในฐานะของใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่และคุณอยู่ในฐานะของการเป็นพ่อและฐานะของการเป็นแม่ บรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวมันขึ้นอยู่กับมือของคุณว่าคุณจะจัดการแบบไหนทั้งสามีทั้งภรรยาในการดูแลกันและกันรวมไปถึงบรรยากาศของพ่อแม่ที่ดูแลลูกมันสำคัญมากและพระเจ้าจะหนุนใจว่าคุณจำเป็นจะต้องร่วมมือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้อาณาจักรของพระเจ้าไปตั้งอยู่ในครอบครัวของคุณดังนั้นสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรปล่อยให้เกิดขึ้นประการที่ 1.1 คืออะไรหรือประการที่กอไก่นะฮะสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรจะเกิดไม่ควรจะให้เกิดขึ้นในครอบครัวก็คือความโกรธ ความไม่ใช่ความโกรธทุกอย่างจะเป็นความบาปนะคะอะไรที่ควรโกรธก็โกรธถ้าลูกของคุณนิสัยไม่ดีคุณควรจะโกรธใช่แต่ความโกรธในที่นี้ที่บอกว่าไม่ควรเกิดขึ้นหมายถึงว่าความโกรธที่มันเป็นทัศนคติในด้านลบที่เราไม่สามารถแบบควบคุมได้อะ โกรธแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยงหรือว่าโกรธแบบสามารถแสดงความรุนแรงออกมาได้เนี่ย ถ้าเรามีความโกรธแบบนั้นโดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีความโกรธแบบนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณของอุปนิสัยที่อ่อนแอมันเป็นสัญญาณของอุปนิสัยที่อ่อนแอแล้วก็หลายครั้งที่คนเราระเบิดอารมณ์โกรธออกมาเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียอำนาจสูญเสียการควบคุมสถานการณ์หรือว่าถูกล้ำเส้นเขาก็เลยจะปลดปล่อยพลังงานบางอย่างเพื่อมาซ่อนบาปอีกอย่างหนึ่งพลังงานตรงนั้นก็คือเรื่องของความโกรธแต่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้ครอบครัวหรือว่าบ้านของเราเป็นสวรรค์น่ะไม่ใช่เป็นนรกนะคะบางครั้งเราต้องพบว่าที่คำที่คนบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนจริงและส่วนไม่จริงอ่ะนรกจริงๆอ่ะมันมีอยู่สวรรค์จริงๆมีอยู่หลังจากความตายแต่ว่านรกและสวรรค์ที่อยู่ในโลกนี้ก็มีเช่นเดียวกันหลายบ้านคุณพ่อคุณแม่สร้างนรกให้กับลูกดังนั้น คือถ้าใครที่เคยทำก็เลิกทำนะคะและใครที่ไม่เคยทำก็ไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าชนะของพระเจ้าก็เลยบอกว่าสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำก็คือเรื่องของความโกรธนะไม่ควรโกรธแล้วก็ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4ข้อที่31และ32บอกว่าจงให้ใจขมขื่นและใจขัดเคืองและใจโกรธและการทะเลาะเถียงกันและการพูดให้ร้ายกับการคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิดและท่านจงเมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันอภัยโทษให้กันเหมือนอย่างที่พระบิดาได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์ฉันนั้นดังนั้นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำกับลูกนะคะอย่าระเบิดความโกรธออกมาแบบไม่มีเหตุไม่มีผล ย้อนกลับไปนิดนึงอะไรควรโกรธโกรธได้นะแต่ว่าการแสดงออกของการโกรธน่ะเราจะต้องควบคุมมันให้ได้นะคะเพราะการควบคุมไม่ได้ทำให้เห็นถึงลักษณะอุปนิสัยที่อ่อนแอของเราและในที่สุด เราจะพังบ้านเรือนของเราด้วยตัวของเราเองนะคะดังนั้นอันหนึ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความโกรธไม่ใช่เฉพาะวิถีของพ่อแม่กับลูกนะสามีและภรรยาพี่น้องที่อยู่ในครอบครัวต้องรู้จักควบคุมในสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็อันที่ขอไข่นอกจากเรื่องของความโกรธแล้วที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือการกล่าวโทษคนอื่น ในวิถีของภาคปกติเวลาที่เราใช้ชีวิตร่วมกันทั้งในภาคของคริสตจักรหรือในภาคของครอบครัวมันไม่มีใครถูกทั้งหมดและในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครผิดไปทั้งหมดดังนั้นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็คือการกล่าวโทษการกล่าวโทษมันหมายความทุกครั้งที่เรามีการกล่าวโทษแสดงว่าต้องมีใครผิดและจะต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งถูก แต่คำถามก็คือในการดำเนินชีวิตในรูปแบบความสัมพันธ์น่ะ เราไม่ประเด็นที่สำคัญไม่ได้เป็นเรื่องของเราต้องการหาว่าใครผิดหรือหาว่าใครถูกประเด็นสำคัญก็คือความสุขและสันติสุขที่เกิดขึ้นในครอบครัวดังนั้นสิ่งที่เราพึงจะหลีกเลี่ยงก็คือการกล่าวโทษลักษณะของการกล่าวโทษเป็นลักษณะเดียวกับมารซาตานนะคะแต่พระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ลักษณะของพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้กล่าวโทษลักษณะของพระเจ้าเป็นผู้ที่ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสแต่มารซาตานจะเป็นผู้กล่าวโทษพี่น้องของตนดังนั้นเนี่ยก็หนุนใจนะว่า จริงๆคนเรามักจะต้องการหาเหตุผลสนับสนุนว่าตัวเองถูกแล้วก็กล่าวโทษคนอื่นแล้วก็มักจะใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องว่ามันเป็นความผิดของคุณมันเป็นความผิดของเธอเธอทำกับฉันแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยอันที่จริงแล้วจริงๆแล้วคนเราทุกคนต้องยอมรับความผิดของตนเองนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องไป ยัดเยียดสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นถ้าสมมุติว่าในเรื่องนั้นเราผิดเราก็ยอมรับแต่สมมุติในเรื่องนั้นคนที่เขาทำผิดเขายังไม่ได้ยอมรับ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีขบวนการบางอย่างที่ไม่ใช่เป็นการประจานหรือการกล่าวโทษอย่าลืมว่าสิ่งที่เรากำลังทำเรากำลังทำกับคนที่เรารักและก็คนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะดังนั้นถ้าพ่อแม่ต้องการความสงบสุขของครอบครัวเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับว่าเห็นคุณค่าของกันและกันนะเห็นคุณค่าของกันและกันรับผิดชอบร่วมกันในทุกเรื่องของครอบครัวนะคะดังนั้นอย่ากล่าวโทษกันในฐานะของพ่อแม่บางทีก็บอกว่าพ่อนั่นแหละผิดถ้าพ่อก็แม่นั่นแหละผิดในที่สุดโยนกันไปโยนกันมาไม่รู้ใครผิดแต่กลายเป็นว่าลูกรับมรดกของความผิดตรงนั้นซึ่งมันไม่ควรนะคะประการที่คอควายนะคะประการที่คอควายสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรอนุญาตให้เกิดขึ้นนอกจากความโกรธหรือว่าการกล่าวโทษแล้วคืออันนี้สำคัญสำคัญมากๆคำพูดที่สร้างความเจ็บปวดเราจะรู้ว่าแบบ อารมณ์ของมนุษย์อะนะอารมณ์ของมนุษย์เราจะต้องรู้ว่าเวลาที่เราเจอกับความเจ็บปวดหรือเวลาที่เราโกรธเมื่อกี้มันย้อนกลับไปเรื่องของความโกรธนะความโกรธที่ควบคุมไม่ได้อะเราจะใช้วาจาที่แบบว่าขุดออกมาจากเบื้องลึกแล้วก็แบบพูดให้แสบสันแสบซวงที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสะใจ แต่หลังจากที่เราสะใจแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนในครอบครัวของเราเราจะพบว่าบางครั้งน่ะคำพูดเพียงแค่นิดเดียวแต่มันเป็นคำพูดที่แย่น่ะมันสามารถสร้างประสบการณ์ที่แย่ให้กับคนตลอดชีวิตของเขานะคะน่าเศร้าที่หลายครั้งในชีวิตการแต่งงานเนี่ยคู่สมรสเรียนรู้ในการที่จะทำร้ายกันและกันโดยที่ไม่ต้องมีอาวุธอะไรใดๆอยู่ในมือเลยนะคะแต่สิ่งที่เขาสามารถทำให้แต่ละฝ่ายเสียใจก็คือคำพูดที่เปล่งออกมาจากปาก แล้วก็หลายคนหลายคู่ชีวิตหลายคู่ก็เจ็บปวดจากคำพูดของคู่ชีวิตของตนเองบางทีพูดมานานแล้วบาดแผลยังคงอยู่มันบาดแผลมันไม่จางหายมันยังอยู่ในความทรงจำแล้วกลายเป็นบาดแผล ที่น่ากลัวนำไปสู่ความเกลียดชังแล้วก็นำไปสู่การปิดใจกับคู่ชีวิตและนำไปสู่การแก้แค้นหรือนำไปสู่การนอกใจมันน่ากลัวนะคะคำพูดเพียงแค่ไม่ระวังคำพูดแค่นั้นเองดังนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้หรือว่า บทเรียนตรงนี้ก็คือหนุนใจถ้าอยากจะให้ครอบครัวของเรามีสันติสุขมีความสุขอย่าพูดถ้อยคำที่สร้างความเจ็บปวดแล้วก็ถ้าเราทำให้สามีภรรยาหรือลูกหรือพี่น้องขุ่นเคืองใจเพราะว่าคำพูดบางอย่างทำให้เขาเจ็บปวดเนี่ยเราก็ต้องเข้าหาเขาแล้วก็ขอรับการยกโทษนะคะแล้วก็ประกาศให้คำพูดนั้นเป็นโมฆะในพระนามพระเยซูคริสต์นะแล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรชีวิตแต่งงานของเราแล้วก็ครอบครัวของเราหลายครั้งที่เราอาจจะเผลอพูดถ้อยคำที่ไม่ถูกเรื่องอ่ะแต่ถ้ามันเผลอพูดออกไปแล้วพระคัมภีร์ก็เลยแนะนำว่าขอโทษสมมติเราทำผิดกับสามีภรรยาก็ไปขอโทษทำผิดกับลูกก็ไปขอโทษแล้วก็ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะประกาศการเป็นโมฆะของถ้อยคำนั้นบางครั้งเวลาที่เราโกรธมากๆแล้วก็แบบเหมือนจะแบบเหมือนสาปแช่งออกไปอ่ะแล้วก็แบบเราสามารถอธิษฐานบอกกับพระเจ้าว่าถ้อยคำที่เราเคยสาปแช่งออกไปอ่ะขอประกาศว่าเป็นโมฆะในพระนามพระเยซูเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราพูดแบบขาดสติอ่ะนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็ข้ององูสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในครัวเรือนหรือในครอบครัวของเราก็คือการทำร้ายร่างกาย เมื่อกี้เนี่ยถ้อยคำเนี่ยมันสร้างความบาดแผลในหัวใจนั่นเป็นการทำร้ายจิตใจเนาะ แต่การที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือการทำร้ายร่างกาย บางครั้งผู้ชายบางคนก็ขาดความยับยั้งชั่งใจในเรื่องของการทำร้ายร่างกายภรรยาแต่ว่าเวลาที่ เราไปศึกษาเราไปย้อนดูสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเราจะพบว่าทำไมบางครอบครัวผู้ชายจึงใช้ความรุนแรงถ้าล้วงลึกลงไปเพราะอะไรเขามีบาดแผลของครอบครัวไงเขาเคยเห็นการกระทำแบบนี้มาก่อนในอดีตและตัวเขาเองก็ซึมซับไปทำในอนาคตดังนั้นถ้าเราอยากจะหยุดวงจรของความรุนแรงนี้ในฐานะของการเป็นคุณพ่อคุณแม่เราต้องไม่ทำสิ่งรุนแรงให้ลูกของเราเห็นเพราะไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ยเขาจะเสพสิ่งเหล่านั้นไปและเขาจะทำสิ่งเหล่านั้นในอนาคตนะคะในพระธรรมอิสยาห์บทที่54ข้อที่4ถึงข้อที่6บอกว่าอย่ากลัวเลยพระเจ้าจะไม่ต้องอับอายอย่าอดสูเลยพระเจ้าจะไม่ต้องละอายพระเจ้าจะลืมความอายในวัยสาวของเจ้าเจ้าจะไม่จดจำที่เขาติความเป็นแม่แบบความเป็นม่ายของเจ้าอีกเพราะผู้สร้างเจ้าเป็นสามีของเจ้าพระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาจอมโยธาและองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเป็นผู้ไถ่เจ้า เขาเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าของสากลโลกเพราะพระเจ้าได้ทรงเรียกเจ้าดังภรรยาผู้ถูกละทิ้งและโทมนัสในใจเหมือนภรรยาสาวเมื่อนางถูกทิ้งพระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้ก็หมายความว่าพระเจ้าเล้าโลมในครอบครัวที่อาจจะเคยเกิดกรณีแบบนี้อาจจะเคยเกิดกรณีแบบนี้แต่พระเจ้าก็จะเล้าโลมใจและพระเจ้าก็จะมีขบวนการในการที่จะดูแลชีวิตของเราและในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ก็จะอุทิศตัวของพระองค์แล้วก็ปลอบโยนเราแล้วก็หนุนใจว่าพระเจ้าจะไม่ทำกับเราแบบนั้นนะพระเจ้าจะไม่ทำร้ายร่างกายพระเจ้าจะไม่ทำร้ายจิตใจของเราพระเจ้าจะดูแลเราและค้ำจุนเราด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และในขณะเดียวกันก็หนุนใจนะคะในฐานะของแน่นอนถ้าพูดถึงการทำร้ายร่างกาย คงไม่ใช่ภรรยาทำร้ายร่างกายสามีหรอกส่วนใหญ่จะเป็นสามีทำร้ายร่างกายของภรรยาในฐานะของการเป็นคุณพ่อและฐานะของการเป็นสามีถ้าเกิดว่าใครที่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันยากในการที่จะหยุดยั้งก็อธิษฐานขอกำลังที่มาจากพระเจ้า แม้ว่ามันยากก็จะต้องพยายามที่จะหยุดมันให้ได้เพื่อที่จะไม่ส่งทอดวงจรนี้ไปสู่บุตรหลานของเรานะคะโอเคอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งที่บอกว่า ถ้าเราจะฟื้นฟูบ้านให้กลายเป็นกลับสู่สภาพดีเนี่ยพ่อแม่ไม่ควรจะทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคืออะไรความโกรธการกล่าวโทษคำพูดที่สร้างความเจ็บปวดแล้วก็การทำร้ายร่างกายคราวนี้เรามาดูข้อที่2ข้อที่2ก็คือขั้นตอนสู่การเยียวยารักษาแล้วก็การฟื้นฟูกลับสู่สภาพดีสมมุติในกรณีที่สิ่งเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าอยากจะสร้างครอบครัวให้มีความสุขอย่าทำสิ่งเหล่านั้นแต่สมมุติว่ากรณีสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาหมดแล้วล่ะในชีวิตของเราอะเราเจอการโกรธของพ่อแม่เราเจอการโกรธของสามีภรรยาที่มีต่อกันเราเจอคำพูดที่สร้างบาดแผลเราเจอคำพูดที่สร้างความเจ็บปวดบางครั้งเราเจอกับการทำร้ายหรือว่าทารุณในส่วนของร่างกายหรือว่าการถูกกล่าวโทษถ้าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วทำยังไงพระเจ้าก็มีขบวนการของพระเจ้านะคะมันเกิดขึ้นแล้วไม่เป็นไรเราย้อนกลับไปอดีตเพื่อจะแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งที่เราจะไปต่อได้พระเจ้าแนะนำขบวนการของการเยียวยารักษาถ้าอยากให้บ้านของคุณมีสันติสุขโอเคเราอาจจะเคยถูกทำร้ายมันเจ็บมากมันไม่น่าจะให้อภัยได้แต่ถ้าคุณ ต้องการที่จะไปต่อให้ได้และให้ครอบครัวของคุณมีความสุขคุณต้องเรียนรู้ในการให้อภัยข้อกอไก่นะคะขั้นตอนสู่การเยียวยาคือยกโทษคนที่ทำผิดต่อคุณยกโทษคนที่ทำผิดต่อคุณนะคะ รวมไปถึงคนที่ปฏิเสธคุณรวมไปถึงคนที่ทอดทิ้งคุณรวมไปถึงคนที่สร้างบาดแผลใดก็ตามที่เจ็บปวดในจิตวิญญาณของคุณคืออันเนี้ยไม่ได้พูดถึงเฉพาะในครอบครัวแต่จุดเริ่มต้นจากครอบครัวก่อนนะถ้าสมมุติคุณที่กำลังฟังอยู่เนี่ยมีบาดแผลจากพ่อแม่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องตัดสินใจในการยกโทษให้กับท่านถ้ามีบาดแผลกับสามีและภรรยายังไงก็แล้วแต่คุณต้องตัดสินใจที่จะยกโทษถ้าคุณมีบาดแผลกับพี่น้องยังไงก็แล้วแต่คุณต้องตัดสินใจที่จะยกโทษและไม่เพียงแต่ครอบครัวในฝ่ายร่างกายเรากำลังพูดถึงครอบครัวในฝ่ายจิตวิญญาณด้วยใครที่ทำให้คุณเจ็บปวดไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนคุณจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจที่จะให้อภัยแล้วก็ยกโทษบุคคลเหล่านั้นและขยายขอบเขตบางครั้งไม่ใช่คนในครอบครัวในฝ่ายร่างกายไม่ใช่คนในฝ่ายไม่ใช่ครอบครัวในฝ่ายจิตวิญญาณใครก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดถ้าคุณไม่เรียนรู้ในการที่จะให้อภัยและยกโทษคนที่จะไม่ได้รับการเยียวยารักษาก็คือตัวของคุณเองพระเจ้าไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะคะไม่ได้หมายความว่าคุณอภัยและยกโทษแล้วเขาไม่ควรที่จะคนที่ทำผิดกับคุณนะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ควรที่จะรับโทษเขามีโทษที่จะต้องรับแน่นอนละค่ะแต่ว่า คุณไม่ควรที่จะได้รับโทษในส่วนนี้เพราะฉะนั้นปลดปล่อยตัวเองด้วยการยกโทษ ในมาระโกบทที่11ข้อที่25บอกว่าเมื่อท่านยืนอธิษฐานอยู่ถ้าท่านมีเหตุกับผู้ใดก็จงยกโทษให้ผู้นั้นเสียเพื่อพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกบาปผิดให้กับท่านด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่จะอธิษฐานขอให้พระเจ้ายกโทษคุณสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องยกโทษคนอื่นเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ยกโทษโทษก็ไม่ถูกยกอันนี้คำพูดของคุณพ่อดังนั้นหนุนใจนะคะอยากจะให้พระเจ้ายกโทษเวลาที่เราทำผิดเราก็ต้องยกโทษคนอื่นเช่นเดียวกันและประการที่ขอไข่อย่าเก็บสิ่งที่ทำให้เกิดความขมขื่น อย่าเก็บสิ่งที่ทำให้เกิดความขมขื่นความขมขื่นไม่ได้อยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นเลยนะความขมในชีวิตไม่ได้อยู่ดีๆจะเกิดขึ้นเลยมันเกิดขึ้นจากไหนมันเกิดขึ้นจากการที่คุณเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ของการไม่ให้อภัย เมล็ดพันธุ์ของการไม่ให้อภัยในเวลาแรกมันอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะบางทีมันรู้สึกสะใจที่ฉันจะเก็บคนนี้เอาไว้ในชีวิตจนกระทั่งเขาฉันจะแก้แค้นเขาให้ได้ แต่ไม่ว่าเราเวลาผ่านไปไม่รู้ตัวอ้าวปรากฏว่าไอ้เมล็ดพันธุ์ที่เก็บเอาไว้อะมันค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตกลายเป็นความขมขื่นและความเกลียดชังคนที่เราโกรธเขาเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ ความเมล็ดพันธุ์ของความเกลียดชังหรือว่าความขมขื่นมันไม่ได้อยู่กับเขามันอยู่กับเราแล้วใครเจ็บเราเจ็บเอ้าแล้วมันควรไหมล่ะเขาทำให้เราเจ็บมาแล้วในส่วนหนึ่งเรายังต้องมาทำให้เราเจ็บซ้ำด้วยการที่เราไม่เรียนรู้ในการให้อภัยดังนั้นเนี่ยใจดีกับตัวเองหน่อยนะคะอย่าใจร้ายกับตัวเองอย่าเก็บสิ่งที่ทำให้เกิดความขมขื่นความเกลียดชังความโกรธหรือใจที่ไม่เชื่อฟังเอาไว้พระเยซูบอกว่า มัทธิวบทที่13ข้อที่30ข้อที่51ข้อความเหล่านี้ท่านทั้งหลายเข้าใจหรือเขาตอบพระองค์ว่าเข้าใจพระเจ้าค่ะ เราเข้าคือถ้าเราเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าจริงๆเนี่ยเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะทุกครั้งพระวจนะไม่เคยบอกให้เราเก็บความขมขื่นความเกลียดชังเอาไว้ในใจดังนั้นถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนที่เข้าใจพระวจนะเป็นคนที่รักพระวจนะก็จงทำตามที่พระวจนะบันทึกไว้ให้อภัยให้โอกาสอย่าเก็บความขมขื่นเอาไว้นะคะความขมขื่นมันมีรากใช่ไหมความขมขื่นมันมีรากและถ้ามันมีรากเมื่อไหร่มันก็จะมีต้นถ้ามันมีต้นเมื่อไหร่มันก็จะมีผล บางครั้งเราอาจจะไม่ได้รู้สึกตอนที่รากมันงอกนะคะเรื่องของความขมขื่นรู้สึกอีกทีตอนที่มันจะมีผลนะแล้วคุณจะเสียหายมากกว่าเดิมดังนั้นทางที่ดีอย่าปล่อยให้มันมีรากก็ตัดสินใจในการ ยกโทษไปเลยนะคะแล้วก็ประการที่คอควายนะคะประการสุดท้ายประการที่คอควายก็คืออ๋อยังไม่สุดท้ายประการคอควายก็คือยกโทษให้ตัวเอง เอาล่ะบางคนยกโทษให้คนทั้งโลกแต่ว่าไม่ยกโทษให้กับตัวเอง ไม่ว่าเราจะเคยผิดบาปแค่ไหนอ่ะพระเจ้ายกโทษให้เราดังนั้นเราต้องตัดสินใจที่จะยกโทษให้กับตัวเราเองด้วยนะคะเพื่อที่เราจะไปต่อได้ในโรมบทที่8ข้อที่1เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ไม่ได้ดำเนิน ผู้ไม่ได้ดำเนินตามเนื้อหนังแต่ตามพระวิญญาณอย่าให้โทษใดที่เราจะต้องถูกรับเพราะจริงๆแล้วเราเชื่อในพระเจ้าแล้วไม่มีโทษใดๆที่เราจะต้องรับดังนั้นอย่าไปกล่าวโทษตัวเราเองต้องยกโทษให้ตัวเองและใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่สร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นดังนั้นอะไรที่มันเก่าๆแล้วก็ให้มันล่วงไปนะคะ อภัยให้โอกาสยกโทษให้กับตัวเองแล้วก็งองูก็คือว่ายอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์อย่างสิ้นเชิงยอมจำนนกับพระเยซูคริสต์อย่างสิ้นเชิงพระองค์ตรัสว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขด้วยว่าแอกของเราพอเหมาะและภาระของเราก็เบาพระเจ้าเนี่ยทรงกางพระหัตถ์ของพระองค์เพื่อรับเราให้เราได้พักในพระองค์แล้วก็รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องยอมจำนนกับพระองค์อะไรที่แบกเอาไว้พระองค์บอกว่าวางไว้เถอะแล้วก็เข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยแบกพระเจ้าจะช่วยบรรเทา เราอาจจะแบกความโกรธความเกลียดชังหรือว่าเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเรามานานพอแล้วนะคะพระเจ้าทอดพระเนตรดูและพระเจ้าก็บอกว่านานพอแล้วแหละที่เจ้าจะแบกของหนักแบบนั้นน่ะมัน ชีวิตของเราจำเป็นที่จะต้องไปต่อให้ได้และถ้าตัวเราหนักเนี่ยเราก็จะสามารถไปไม่ได้ไกลเราจำเป็นที่จะต้องตัวเบานะคะและเราจะสามารถตัวเบาได้เมื่อเราได้เอาน้ำหนักนั้นน่ะไปวางไว้ที่พระองค์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะหนุนใจเรา สรุปแล้วก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการปลอบโยนเราอย่างเดียวกับที่คุณพ่อคุณแม่ได้ปลอบโยนลูกของตนนะและพระเจ้าจะปลอบโยนด้วยความรักของพระองค์และ ครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ของเราก็ไม่ใช่ข้ออ้างพระเจ้าสามารถที่จะมีขบวนการได้ถ้าเรากำลังอยู่ในกระบวนการของการสร้างครอบครัวเราสามารถฟื้นฟูครอบครัวของเราได้โดยการไม่ทำในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องตามที่กล่าวไปแล้วแต่ถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่บางสิ่งบางอย่างมันแย่มันเลวร้ายเกิดขึ้นมาทั้งหมดในครอบครัวของเราแล้วเราเข้าสู่กระบวนการที่2ก็คือการเยียวยาการยกโทษการให้อภัยการเอาความขมขื่นออกไปจากใจของเราทั้งหมดตัดสินใจที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งกับครอบครัวแล้วก็กับคนรอบข้างเอาความโกรธทิ้งออกไปเลิกกล่าวโทษกันและการเลิกใช้คำพูดที่รุนแรงแล้วก็เพื่อที่จะชื่นชมกับอารมณ์ที่ปกติสุขนะคะถ้าเราผิดก็ต้องยอมรับความผิดแล้วก็เริ่มต้นขบวนการของการฟื้นฟูไปสู่สภาพดีวันนี้พระเจ้าต้องการที่จะเยียวยารักษาบาดแผลในด้านอารมณ์ทั้งหมดของเราเราสามารถให้พระเจ้าเริ่มต้นขบวนการนั้นได้โดยการที่เราต้องตัดสินใจยกโทษให้กับคนที่ทำความผิดแล้วก็ประกาศยกเลิกสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดความขมขื่นแล้วก็ความเกลียดชังยกโทษตัวเราเองด้วยแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาหาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจด้วยการยอมจำนนพระเจ้าสามารถเยียวยาฟื้นฟูชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ได้นะคะให้เราอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณสำหรับพระสัญญาในการเยียวยารักษาฟื้นฟูครอบครัวของเราให้มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าอวยพรชีวิตส่วนตัวของเราให้ได้รับการเยียวยาที่มาจากพระเจ้าอวยพรครอบครัวของเราจะเป็นครอบครัวที่รับการเยียวยาที่มาจากพระองค์และขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถสร้างครอบครัวที่มีความสุขและก็ถวายเกียรติแด่พระองค์และจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเรากลับมาพบกันในตอนหน้าในสัปดาห์ต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ